สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะทงเลาะทาครับผม เลาะไปเลาะมาครับผมเลาะมาเลาะไป ย่างเลาะพาแดดแอมแซมมาพี่น้องทางนี้เขาเจ้ากับท่านใดไถหุดหมองไถหุดกับไถหุดหมองนี้ครับว่าเป็นว่านเขาเด้อครับพี่น้องนี่ หมองนี้เป็นหมอง หญ้าครับคนไถหุดเราแต่หญ้ามันขึ้นครับผม ลุงเขียวมากับมาพอผลไม้ไทย ผลไม้สมัยเก่าสมัยโบราณเฮาครับผม นี่คือ นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งกันจ้าๆเลยครับนี่ ว่าหมากอีหยังครับผม นี่ครับผม นี่ ดกครับดกพี่น้องดกครับผมนี่ นี่ครับเบิ่งกันจ้าๆเลยพี่น้องนี่ นี่ครับผม เบิ่งกันไปนี่คือหมากหว้าครับผม นี่คือลูกหว้าครับผมนี่ นี่ครับดกครับพี่น้องโอ้พุ่นนะ นี่ครับดกอยู่พี่น้องดกอยู่ พุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ เบิ่งในพี่น้องเบิ่งกันจ้าๆดกครับครับ สุกแล้วครับผมนี่ นี่ครับ ก็ฝากติดตาม ลุงเขียววิถีอีสานนะพี่น้องเด้อว่าลุงเขียวพาพี่พาน้องหาเบิ่งอีหยังครับผมนี่ นี่ครับ ดกอยู่ครับพุ่นนะ โอ้ยพี่น้องปองปายเอ้ยว่าเบิ่งแน่ คือ เบิ่งแน่พี่น้อง นี่ครับ ก็ติดตามครับผมเดี๋ยวลุงเขียวก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นรสชาติจังไดครับ ก็ติดตามเนาะพี่น้องเนาะติดตามครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับ พี่น้อง นี่บักหว้าครับบักหว้า นี่ครับผม ติดตามครับผมติดตาม นี่ครับผมหลังจากนั้นลุงเขียวกับผ้ามาแล้วพี่น้อง นี่ครับสิพาไปกินบักหว้าพี่น้องนี่นี่ครับผม โอ้ยพี่น้องเบิ่งหน่วยหว่าเลยพี่น้อง เบิ่งได้ครับผมนี่ นี่ไหม เฮ้ยตัวหน่วยนั่นหวานๆครับผม มาไหมพ่อ สุดยอดพี่น้องหวานนี่ดี นี่ครับเบิ่งนะเพื่อนดกครับพี่น้อง พี่น้องมาอยู่เจียงไปบักหว้า อ๋อครับผม ตัวเป็นไงพี่น้องตัวเป็นไง แซ่บพี่น้องแซ่บครับนะ มาพี่น้องมา นี่ครับผมไง มันอยู่มากินกันครับผมเนี่ย พี่น้อง โอ้ยแซ่บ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  พี่น้องเบิ่งไง เฮ้ย นี่พี่น้อง ดูมาครับผม นี่ครับผม มาพี่น้องมาเบิ่งนะ อยู่จริงนะครับผมอ่ะ อ๋อ ฮะ ครับผม มาพี่น้องมา โอ้แซ่บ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 พี่น้องแซ่บ สุดยอดเลยครับ พี่น้อง หวานอยู่พี่น้องหวานอยู่ ครับมามามา ฝาก กดไลค์กดแชร์ ตามลุงเขียวให้พี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวพาพี่พาน้อง มาเลาะหาเบิ่งอีหยังนำท่งนำท่า นี่ครับผลไม้พื้นบ้านเฮา ผลไม้ป่า นะครับผม นี่คือผลไม้ป่าผลไม้พื้นบ้านเฮา นี่แหละครับหมากหว้าครับผม อ่าฮะ มาหาพี่น้องมาพี่น้องฮะ เบิ่งเบิ่ง ออกหวานออกส้มจักหน่อยพี่น้อง ขันหน่วยใดบ่ทันเทียกะออกส้ม ส้มกับบ่ส้มคัก ขันหน่วยใดจัดๆนี่ หน่วยนั่นสิ หวานครับผม นี่ครับผม มาพี่น้องมา มาอยู่มากินนำกัน กะมาเบิ่ง ว่าลุงเขียวสิพาพี่น้องหาเบิ่งอีกครับผมนี่ โอ้ ดกครับ ดก ต้นใหญ่ครับผมนี่ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง เออ เบิ่งบ่ดกอีกพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ นี่พี่น้องเบิ่ง เอ้ย เบิ่งคัก พี่น้องพุ่นน่ะ เบิ่งกันจ้าๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งแน่ครับ เบิ่งแน่ นี่พี่น้อง บักหว้าครับ บักหว้า นี่ครับ เออ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ มันต้นน้อยเด้พี่น้อง ต้นบักหว้าต้นนี้เบิ่งแน่ ดกคักพี่น้อง ดกคัก เบิ่งแน่ เบิ่งกันจ้าๆเลยพี่น้อง เบิ่งกันจ้าๆเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ เบิ่งกันจ้าๆเลยครับ หน่วยบักหว้าพี่น้อง หน่วยบักหว้า เบิ่งกันจ้าๆเลยพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ลุงเขียววิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ขอมาช่วงนี้มันเป็นหุบหยกโฮมครับผมนี่ เดี๋ยวก่อนจักหน่อยครับ มาเบิ่งงาทางนี้ครับผม พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ ผมผลไม้ไทยครับ หมากหว้า ของสมัยเก่าเฮาครับผมนี่ แต่ลูกหลานซุมื้อสิรู้จักบ่บุพี่น้องว่าหมากหว้าเป็นกินจังไดบุ บ่รู้จักแต่ไก่ KFC บุพี่น้อง เออ อ๋อ มันกินสิพาหนูจักกินสมบูลูกหลานเฮาซุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย เออ มันสิรู้จักว่าหมากหว้าบ่บุ มันสิถามว่าแม่ แม่หมากอะไรพุ้นแหล้วจังซุมื้อเนี่ย เออ มันสิกล้ากินบ่พี่น้อง มันรู้จักบ่ เนี่ย เห็นบ่นี่ ลุงเขียวนี่ โอ้ย กินแล้วครับ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ หวานอยู่ มาอีกก่อนพี่น้อง ทั้งหวานทั้งส้มครับ แกมกันไปเลยครับผม ก็ติดตามครับ ติดตาม ว่าลุงเขียวพาพี่หาเลาะเบิ่งหยังอีกครับผม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวก็หมากหว้ามาแล้วครับผมนี่ ส่งไปให้ลูกหลานอยู่ที่ทำการวิถีอีสานกินเบิ่งครับว่าน้องฟ้าน้องสายรุ้งสิเคยกินบ่หมากหว้านี่ครับผม นี่ครับลุงเขียวมาแล้วครับผม นี่แหละครับผมก็ฝากติดตาม มาแล้วครับ ลุงเขียวกำลังสิกลับแล้วครับผม นี่ครับ ก็เฮากำลังขวมคล้องขวมหยังมา นี่ครับ อันนี้ว่าจะไปให้น้องสายรุ้งให้น้องฟ้าใสกินเบิ่ง ว่าสิเคยกินบ่ นี่ครับ แต่หมู่ลุงฝนหมู่แม่ทิพย์นี่เคยกินอยู่แล้วล่ะ นี่ไปถามลูกถามหลาน สมัยเก่า ว่ามันเคยกินหมากหว้าบ่ นี่ครับผม กะว่าติดตามลุงเขียววิถีอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ว่าลุงเขียวสิหาหยังให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องชม หาอยู่หากิน หาปูหาปลานี่ได้ผลไม้ครับผม ลูกหลาน ที่นั่นพ่อแม่ถามลูกถามหลานเบิ่งว่า เคยได้กินบ่หมากหว้านี่ เคยเห็นบ่ มันสิกินเป็นบ่ สมัยซุมื้อนี่ลุงเขียวย้านอยู่ดอกครับ ย้านกินบ่เป็นอยู่ กะติดตามครับผม กะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับผม กะสวัสดีครับผม ลุงเขียวครับผม ติดตามครับ ติดตามพี่น้อง